ในส่วนบางครั้งเกิดเหตุมีแต่จะยึดรถจะยึดรถ ไอเรากลัวเสียเวลาบางคนไม่พอนะฮะเงินไม่มีติดตัวแล้วรถก็ไม่มีที่จะไปรับลูกไปธุระหรือธุรกิจเร่งด่วนนะฮะบางทีน่าเห็นใจ ตรงนี้กฎหมายในเรื่องนี้ได้กำหนดไว้ในพรบจราจรทางบกนะฮะมาตราหนึ่งสี่สามในการที่เจ้าหน้าที่เขาจะมีสิทธิ์ในการที่จะเข้ามาออกคำสั่งหรือสั่งให้งดใช้รถ นะฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะมาพูดเรื่องใบขับขี่เรื่องหมวกนะครับว่าเฮ้ยแล้วมันยึดได้เหรอนะเอาเรื่องตามหลักกฎหมายก่อนนะฮะสิทธิ์ที่จะยึดของตำรวจจริงๆกำหนดไว้พรบจราจรทางบกสองห้าสองสองมาตราหนึ่งสี่สาม กรณีว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเห็นผู้ขับขี่นะฮะใช้รถที่ไม่ถูกต้องตามมาตราหกของพรบ มาตราหกบอกว่าเป็นประพวกประเภทรถที่มีส่วนควบไม่ครบรถสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงไม่สมบูรณ์นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจที่จะมีคำสั่งนะฮะให้ไปแก้ไขเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็ตรงนี้สามารถที่จะออกให้ออกคำสั่งให้ผู้ขับขี่ไปซ่อมแซมแก้ไขให้ถูกต้อง อันนี้คือมีหนังสือ แต่อีกจุดหนึ่งนะฮะในกรณีมาตราหนึ่งสี่สามทวิก็บอกว่าในกรณีเจ้าพนักงานตำรวจพบเห็นรถซึ่งมีสภาพไม่ถูกต้องตามมาตราสิบทวิ เจ้าพนักงานตำรวจมีอำนาจสั่งให้งดใช้รถเพื่อให้ไปทำการแก้ไขให้เรียบร้อย นะครับตามมาตราสิบทวิคืออะไรรถประเภทเครื่องยนต์เป็นมลภาวะนะฮะมีเสียงดังผิดปกติอันนั้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจสั่งให้งด ใช้รถเป็นการชั่วคราว ถ้าเกิดว่ายังไม่ไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะฮะอาจจะมีคำสั่งเด็ดขาดให้งดใช้รถเด็ดขาดเลย ตรงนี้สิเขาถึงจะมีอำนาจในการยึดรถที่แท้จริง นะครับแล้วถามว่าเฮ้ยแล้วกรณีขับรถไปนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการโบกหยุดอย่างเช่นว่าเฮ้ยท่อดัดแปลงเปลี่ยนแปลงสภาพรถมีอำนาจยึดไหม ตรงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจที่จะ กักไว้ชั่วคราวเพื่อให้เจ้าของรถแสดงหลักฐานแล้วขอรับกลับคืนไป เพื่อที่จะออกหลักฐานให้แก่เจ้าของรถ นะฮะว่าให้ไปทำการแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้องภายในสามสิบวัน อันนี้คือมีหนังสือสั่งให้แก้ไขนะฮะหรือกรณีรถซึ่งมีเสียงดัง นะครับเสียงดังเกินกว่ากำหนดไว้ถ้าเป็นกรณีเสียงก็คือเก้าสิบห้าเดซิเบลถ้าเป็นกรณีควันดำนะฮะแบบกระดาษ ผ่านกระดาษกลวกกรองนะครับตรงนี้ก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเป็นผ่านทึบแสงก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตรงนี้ถ้าเกินก็ถือว่าเป็นรถซึ่งฝ่าฝืนต่อมาตราหนึ่งสี่สามทวิเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจที่จะยึดรถไปนะฮะไปทำหนังสือเพื่อที่จะสั่งให้งดใช้รถเป็นการชั่วคราว ถามบอกว่าเฮ้ยยึดได้ไหม คำสั่งให้งดใช้รถเป็นการชั่วคราวนะฮะเขายังไม่มีอำนาจในการที่จะยึดเพียงแต่เมื่อเอาไปไว้ที่โรงพักแล้วนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกติดสติกเกอร์พร้อมหนังสือคอพหนึ่งให้ไปทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงภายในสามสิบวันแล้วสั่งหยุดงดใช้รถชั่วคราวจะเป็นสติกเกอร์สีเหลืองๆแปะไว้ตรงบริเวณกระจกนะครับเรายังสามารถนำรถกลับไปแก้ไขได้ อันนี้เป็นข้อมูลจากกองมลพิษเลยนะฮะสำนักงานควบคุมมลพิษเลยเขาบอกว่ายังมีสิทธิ์ในการใช้รถไม่ใช่ยึดแล้วต้องเอาตรงนั้น แต่เพียงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตุกติกคือคุณไปเอาหลักฐานมาเอาเล่มทะเบียนเอาอะไรมานั่นคือเขาไม่อยากที่จะให้คุณเอารถไปแต่ความจริงตามกฎหมายบอกว่าแค่มีคำสั่งได้นะครับว่าให้งดใช้รถเป็นการชั่วคราวนะครับสติกเกอร์สีเหลืองแล้วออกคอพหนึ่งให้ไปทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาภายในสามสิบวัน ถ้าหากว่าคุณไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงภายในสามสิบวันนะฮะเขาจะมีสติกเกอร์สีแดงคาดงดใช้รถเด็ดขาด ตรงนี้เราจะไม่มีสิทธิ์เคลื่อนย้ายรถเลยเว้นแต่เจ้าหน้าที่เขาจะอนุญาตให้นำรถออกไปนะครับซึ่งเขาจะออกเป็นคอพสองอนุญาตให้ใช้รถซึ่งสั่งห้ามเด็ดขาดแล้วเป็นการชั่วคราว นะถ้าเราไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงรถที่ห้ามเด็ดขาดนะครับเขาก็จะออกคอพสามเพื่อที่จะยื่นคำร้องขออนุญาตให้ยกเลิกการงดใช้รถเด็ดขาดเขาถึงจะออกคอพสี่ให้ ฉะนั้นสรุปแล้วก็คือรถเสียงดังก็ดี รถ ควันดำก็ดีนะฮะยังไม่มีอำนาจในการยึดกักรถเขาแค่มีอำนาจในการออกคอพอให้คุณไปแก้ไขภายในสามสิบวันคุณยังมีอำนาจในการที่จะใช้รถได้อยู่ นะครับเพียงแต่ต้องไปแก้ไขให้ถูกต้อง ทีนี้ถามว่ากรณีเราขับไปบอกเฮ้ยแล้วกรณีไหนที่เขาจะเรียกหยุดเรียกตรวจได้ ถ้าเกิดว่ารถเราควันดำก็จริงเสียงดังก็จริงแต่เจ้าหน้าที่ไม่มีเครื่องตรวจวัด คุณไม่มีอำนาจเลยนะครับที่จะจับเขาไปที่โรงพักเพราะว่ามันยังไม่ปรากฏความผิดที่ชัดเจนคุณอาจจะว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ ให้ไปแก้ไข แต่กรณีความผิดมันชัดผ่านเครื่องวัดวัดเสียงวัดควันดำนั่นแหละเขาถึงจะเป็นความผิดคุณถึงจะมีอำนาจในการออกคำสั่งให้งดใช้รถชั่วคราว นะไม่ใช่ว่าหูทิพตาทิพขี่ไปเห็นเฮ้ยเสียงดังขี่ไปเฮ้ยควันดำจับเขาทันทีไม่ได้ นอกจากนี้ไอ้พวกท่อเปลี่ยนกระจกไม่ครบนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าคุณออกคำสั่งให้เขาไปแก้ไขได้อย่างเดียวไม่มีอำนาจไปยึดรถ แต่ที่ชอบตุกติกกันคือไปเอาหลักฐานการเป็นเจ้าของรถมา คนเราเวลาให้แสดงหลักฐานอยู่ไฟแนนซ์อยู่บริษัทมันหายาก นะฮะนี่แหละเลยเป็นช่องทางที่ตำรวจเขาพยายามกดดันที่จะยกรถอย่างเดียวนะฮะไปไว้ที่โรงพัก ทีนี้พอเขาเรียกค่าปรับค่าใบสั่งแพงๆเฮ้ยยอมจ่ายหรือบางครั้งโดนอยู่ด่านตรวจเขานั่ง เดลิเวอรี่ บริการอย่างสะดวกรวดเร็วเราก็ยอมจ่ายแพงขนาดไหนก็จ่าย ทั้งที่ว่าฝ่าฝืนมาตราหนึ่งสี่สามทวินะฮะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทแค่นั้น แต่ไอความที่เราไม่สะดวกเราต้องการไปทำธุระไม่มีรถไปรับลูก แล้วเธอจะมายึดรถเราจะยกอย่างเดียวก็เลยเป็นช่องทางให้เขากดดันที่จะให้เราจ่ายนะฮะเพื่อที่จะจบคดีโดยเร็วเปรียบเทียบปรับไม่ออกใบเสร็จเปรียบเทียบปรับไม่ออกใบสั่งไปจ่ายที่โต๊ะที่ตั้งอยู่ที่ด่านทันทีนั่นคือเป็นช่องทาง ทีนี้ถ้ากรณีว่าเราขับรถไป ไม่มีใบขับขี่นะฮะไม่มีสมุดคู่มือไม่มีอ่าไม่มีเล่มทะเบียนไม่สวมหมวกกันน็อกถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะจับไปไว้ที่โรงพักได้ไหมรถขโมยรถลัก ตรงนี้เคยมีเรื่องร้องเรียนกันมาแล้วนะฮะ เป็นหนังสือร้องเรียนของอ่าทางตำรวจนครปฐมนะร้องเรียนกันไว้เมื่อช่วงวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกศูนย์ นะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจยศร้อยตรีขับรถไปไม่สวมหมวกไม่มีใบขับขี่แล้วก็ไม่มีเล่มคู่มือทะเบียนถูกจับถูกยึด มีการร้องเรียนจราจรไปนะฮะตำรวจมีการไต่สวนเลยนะฮะ จึงมีคำสั่งเลยนะฮะว่าในการยึดรถนะครับเจ้าพนักงานตำรวจไม่มีอำนาจตามกฎหมายในการที่จะยึดรถตามข้อหาที่กล่าวมาเมื่อกี้แม้นจะอ้างว่าเป็นการยึดรถตามระเบียบของตำรวจในข้อที่เก้าบทที่เก้า กรณีนั้นจะอ้างได้เฉพาะรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเท่านั้น นะครับ ถึงจะอ้างอำนาจการยึดของ ระเบียบของตำรวจนะครับเขาเรียกว่าระเบียบระเบียบตำรวจเกี่ยวกับคดี ข้อที่เก้าบทที่เก้านั่นเขายึดได้คือกรณีต้องไม่ติดป้ายทะเบียน สุดท้ายคดีนั้นมีคำสั่งให้ลงโทษทางวินัย นะครับจะเห็นว่าในช่องทางการที่ตำรวจเขาจะเรียกจับเราก็ต้องดูให้ดีไม่ใช่ว่าเขาขู่จะยึดจะจับรถเราต้องยอมไปทุกอย่าง